นี่เอา PAJERO นะครับ remap นะครับ แล้วก็ลองมาจูนแก๊สนะครับ จากบน dyno นะครับ แล้วก็ มาวิ่งถนนอีกทีหนึ่งเพื่อตรวจเช็คอีกทีนะฮะบน dyno เนี่ยแรงม้าได้ 76 แรงม้านะครับ คือมันได้น้อยจริงๆนะครับ คือถ้าเอาโหลดจริงเลยเนี่ย ปรับโหลดจริงให้เหมือนวิ่งถนนเลยเนี่ย มันได้ประมาณแค่ 76 ม้านะฮะ แล้วก็หลังจาก remap แล้วเนี่ย เราก็ปรับแต่งเนี่ยได้ประมาณ 83 นะครับ คือแรงม้าได้ประมาณ 10 ม้าก็เป็นมาตรฐานแหละนะครับของเบนซินไม่ได้ขึ้นอะไรเยอะแต่ จะได้การ พลังขึ้นมาส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งได้ความประหยัดของแก๊สแน่นอน รุ่นนี้ ทำไมแก๊สมันชอบกินนะครับทำไมแก๊สมันถึง ชอบกินนะฮะเพราะว่ารุ่นเนี้ย ECU นะฮะมันเขียนเขาเรียกว่า ค่า Lambda Protection เนี่ยมาสูงมากมาต่ำมากนะครับ คือค่า Lambda Protection เป็นค่าที่ว่า เป็นเหมือนกับลักษณะลูป คือ มัน ถ้าเราจูนเนี่ย ลูปเนี่ยก็คือวนแปลว่าวนเป็นวงกลมนะฮะ ต่อให้เราจูนไงอ่ะมันก็จะวนกลับมา 0.7 lambda นะฮะหรือประมาณ 10 ต่อ 1 ไอ้ 10.8 ต่อ 1 คราวเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้มันหนามากแล้วมันจะรถมันจะอื้อมากนะครับ แล้วรถเนี่ยพอสับเกียร์ 5แล้วจะร่วงเลยนะฮะ แต่คราวนี้เราเขียนค่า Lambda Protection ใหม่ซึ่งมันมีหลายจุดมาก เพื่อให้ base ของมันอะไปอยู่ที่ประมาณ 1.0 นะฮะ คราวนี้พอเขียนค่า Lambda Protection แล้วเนี่ย ในบางครั้งก็ต้องมาจูนกล่องแก๊สเพิ่มอีกนิดนึงแต่คราวนี้ มันจูนแล้วมันจะไปแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าค่า Lambda base ของมันเนี่ยซึ่งเราสมองมันเราเขียนมันใหม่นะฮะ เราเขียนให้มันสูงขึ้นเนี่ย มันจะรับรู้ว่า มันยอมรับประมาณนี้นะครับมันยอมรับประมาณนี้แล้วนะ มันจะไม่มีการดึงกลับนะครับ คราวนี้ เราจูนให้บางมันจะไปแล้วนะครับเราต้องการแก๊สไม่เยอะมากนะครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับ คือถ้า กำลังเนี่ย กับเดิมเนี่ย นะครับกับการกินแก๊สอ่ะ ต่อระยะทางอ่ะอันนี้จะน้อยกว่าเยอะมากนะครับเพราะเดิมอ่ะโอ้วัด lambda ตอน standard เนี่ย นะครับ มัน 0.7 0.8 ถือว่าหนักมากเลยนะถือว่าต่ำมากนะครับ คราวนี้ตอนนี้เรา test ที่เกียร์ 5 นะฮะ เกียร์ 5 นะครับวิ่งที่ 3,000 รอบเนี่ยนะครับ ค่านี่แบบสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เบานะฮะ คันเร่งเบานะฮะเหยียบคันเร่ง เบาๆรถเดินนะครับ รุ่นนี้จะปรับจูนค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่า กำลังมันค่อนข้างน้อยมากนะครับ ตอนนี้ได้ความประหยัดแน่นอนนะครับได้ความประหยัดแน่นะครับเพราะว่า millisec ที่ฉีดเนี่ยมันลดลงชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ปรับแต่งแล้วเราก็ test ไปด้วย test บน dyno เมื่อกี้ เราจะดูว่า lambda ที่เราปรับเนี่ยบน dyno กับข้างล่างมันตรงไหมก็ตรงกันเลยนะครับเพราะว่า เราจำลอง load ให้เหมือนกับ load วิ่งถนนมันจะหนักนะครับ dyno มันจะหนักนิดนึงเพื่อให้เหมือนกับว่ามันมีลมต้านมีน้ำหนักรถอะไรประมาณนี้นะฮะ คือรถเนี่ยนะฮะ ถ้ามัน บางครั้งเนี่ย ใน ส่วนผสมที่ต่างกันเนี่ยแต่ทำให้รถมันวิ่งได้เท่ากันอะยังไงไอ้ส่วนผสมที่หนารถกินน้ำมันอยู่แล้วไอ้กินแก๊สอยู่แล้วนะครับ ถ้าส่วนผสมที่ต่างกันนะครับบางทีเนี่ยเราจะวิ่ง100เนี่ย ฉีดแก๊สเข้าไป6 millisec กับ4 millisec 4 millisec ก็วิ่งได้100 6 millisec ก็ วิ่งได้เหมือนกันแต่บางครั้งไอ้6 millisec นี่กลับตื้อกว่าด้วยนะครับเหยียบแล้วไม่ค่อยไปนะครับเพราะมันส่วนผสมมันไม่ได้ตามที่ว่า แก๊สมันต้องการนะครับ อันนี้เราก็ปรับนะครับ ปรับแล้วก็ test จริงนะ อันนี้เกียร์5นะครับเหยียบเบาๆก็ ความเร็วเดินขึ้นเรื่อยๆนะฮะ110นะครับสบายๆนะครับแบบนี้วิ่งปิวเลยนะฮะ เราก็จะจอดออกลองออกตัวนะครับลองยกคันเร่งนะครับ ลองทุกช่วงนะครับ โอเคนะครับ เป็น PAJERO 2.4 นะฮะ คันนี้วิ่งกลับนะฮะ แก๊สอ่ะ บอกได้เลยว่าต่าง นะครับ ต่างแน่นอนนะครับ การปรับจูนนะฮะ ถ้าเราปรับจูนที่กล่องเครื่องด้วย จะได้หนึ่งเลยนะครับ performance ก็คือช่วง กำลังนะครับกำลังได้แน่นอน2นะครับสิ่งที่ได้ตามมาก็คือความประหยัดนะฮะ ถ้ารถคันนั้น ค่าแลมด้ามันต่ำมากนะมันจะได้ความประหยัดกลับขึ้นมาได้นะครับ ไม่เยอะก็น้อย นะครับไม่เยอะก็น้อยความประหยัดอะแต่ได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนนะครับไม่น้อยก็มากนะครับแต่ในบางคันเนี่ยมันจะเห็นเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ช่วงเกียร์3ก็ โอเคนะครับกำลังเดินปกติ เกียร์4รถคันนี้มาไกลอยู่นะ มาจากราชบุรีนะ ผมว่ามัน ค่อนข้าง โอเคแล้วนะครับ คือ ตัวเนี้ย เครื่องอ่ะ 2,400 รถมันหนักมากนะ PAJERO มันหนักพอสมควรนะ เหมือนกับรถกระบะแล้วใส่แคปหลังอ่ะ แล้วลองนึกดูว่าเครื่อง 2,400 อ่ะเบนซินมันใหญ่มันไม่ใหญ่นะ MG ผมอ่ะน้ำหนัก900โล เครื่อง 1,500 เอ๊ะ MG 1,500 หรือ 1,600 1,500 นะครับ 1,500 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ MG มัน 1,600 นะ แต่คือตัวมันนิดเดียว แต่ไอเนี้ยรถหนัก 2,400 คือ CC เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเยอะอะ CC มัน อ๋อ MG 1,500 MG 1,500 แล้วก็ไอเนี้ย 2,400 ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ 1,500 2,400 900อ่ะ900 นะครับ แต่ต้องแบกน้ำหนัก MG เนี่ย900 นะครับ ไอเนี้ยตันกว่านะครับ หนักนะ PAJERO นี่ก็หนักพอสมควรก็ลองฟอร์ดอ่ะนะฮะ คราวเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้ารถอ่ะ มัน ค่า lambda มันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย มันกลายเป็นแม่งต้องเหยียบ ตะบันนะฮะเหยียบพอเหยียบเยอะแม่งก็ยิ่ง millisec ก็ยิ่งจ่ายเลยนะครับ มันเป็นเรื่องปกติพอเหยียบ TPS เยอะเนี่ย millisec การฉีดมันจะเพิ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะเราเรียก load เยอะกล่อง ECU มันคำนวณว่าเราเรียกเราต้องการเพิ่มนะครับ เพิ่มเขาเรียกว่า request load นะฮะ ต้องการเรียก load มันพอต้องการเนี่ยแม่งฉีด พอฉีดยิ่งฉีดยิ่งหนาก็ไม่ไปนะครับ มันเหมือนเป็น loop นะครับ วนๆก็คือว่า หนาไม่ไปกิน หนาไม่ไปกินประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราลดมันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า เรียกไปแล้ว ก็คือตัวผสมอ่ะมันไม่ยอมปรับให้มันไม่ยอมให้หนาแต่กำลังรถมันก็เดินขึ้นไปได้นะครับ เพราะนั้นนะครับ มันกลายเป็นว่ากินลดลงนะครับ แต่รถบางครั้ง performance อาจจะใกล้ๆเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ บอกได้เลยว่ากำลังม้ากับแรงบิดเนี่ย บน dyno ที่ test นะครับ มันสามารถบอกได้เลยว่ารถคันนี้มันประมาณไหนแล้วก็จูนแล้วอ่ะ มันได้ performance กับ ความประหยัดกลับมานะครับเท่าไหร่เราจะมองออกจากบนกราฟบน dyno เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมรับโทรศัพท์ ฮัลโหลครับ ครับ อ๋อเปิดครับเปิดครับ อ๋อได้ครับได้ครับ โอเค ครับ ไม่นานครับแป๊บเดียวเดี๋ยวผมโทรให้โอเค ครับครับ ครับครับ นะฮะก็ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับคงไม่ต้องปรับแต่งอะไรเพราะว่า dyno เรา สร้างตัวจำลอง load เพื่อให้มัน หนักนะครับเพื่อให้มันเหมือนวิ่งบนถนนเราก็ใช้เวลาจูนน้อยหน่อยนะครับ โอเคนะครับคันนี้ก็ปกติรุ่นนี้ผมไม่ได้เคยจับกิโลลิตรไว้เลยนะครับ ไม่เคยจับกิโลลิตรไว้เลยนะครับ ไม่เคยจับกิโลลิตรไว้เลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อะไรไงนะครับ แต่ยังไงก็จะดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันหลัง เราทำเป็นคลิป ยาวให้ดูนะครับ ตอนนี้แก๊สนะครับ ราคามันแพงกว่าเก่านะผมว่านะ เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าโลบาท2 บาทอะไรมันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าอันนั้นมันจะต้องเทียบเป็นโลลิตรดีกว่าเพราะว่า มัน เหมือนว่าเราต้องดูว่า1ถังเนี่ยมันได้กี่ลิตร30 ลิตรแล้ววิ่งได้เท่าไหร่นั่นนะเพราะถ้าเทียบเป็นบาทไม่ได้นะราคามันสูงมันก็ไอ้นี่นะฮะมันต้องเทียบเป็น1ถังได้เท่าไหร่ ไม่ต้องดูจำนวนเงินดูกิโลนะครับอย่างผมเนี่ย1ถังรถผม เคยได้220นะครับเคยได้220ตอนที่ว่า ครั้งแรกเลยที่ยังไม่ได้จูนนะฮะ กินมากนะครับกินตั้งแต่เดินเบายันกดเลยนะฮะ พอหลังจูนแล้วมันได้300 320นิ่งๆเลยอะไม่ง่ายนะครับก็ต่างกัน80โลอะไรประมาณนี้นะครับแต่คันที่จูนรถที่ถ้าเป็นที่กล่องแก๊สด้วยนะถ้ากล่องแก๊สรุ่นไหนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะแล้วมันค่อนข้างดีเนี่ยนะ มันจะประหยัดมาตั้งแต่ต้นเลยแต่พอทำแล้วมันได้อีกหน่อยนึงแต่มันจะ เขาเรียกว่ามันเล้งอ่ะมันปรับให้ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ อย่างกล่องแก๊สผมสังเกตถ้าเป็นยี่ห้อยูโรแก๊สอะไรเงี้ยคือแบบ ของเขามาก็ค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ปรับอีกนิดหน่อยก็ได้เลยบางทีแล้วอ่ะเรา remap ปรับปุ๊บบางทีมันเหมือนกับว่า มันอ่านมาแล้วมันปรับตามได้ค่อนข้างที่จะ ตรงกับที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยนะครับ แต่ ผมชอบกล่องแก๊สแบบรุ่นเก่าๆนะแบบไม่ต้องฉลาดมากอะไรเงี้ยแต่เราปรับแล้วมันก็ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากมากนะครับปรับเราปรับตรงไหนให้มันไปตรงนั้นเลยนะครับชอบประมาณนั้นนะ ครับตอนนี้คันลงคันเร่งได้หมดแล้วนะ รถรุ่นนี้ก็ จะมีปัญหา ไม่ได้ปัญหาหรอกมันต้องบอกว่า ตามกิโล มันเป็นโรคตามกิโลซึ่งรถ ทุกรุ่นมันเป็นก็คือว่าอันเนี้ยอย่าง300,000เนี่ย บ่าวาล์วเริ่มยันต้องแก้นิดนึงนะครับ แล้วคอยจุดระเบิดเริ่มเสื่อมเพราะกิโลมันเยอะนะอันนี้300,000กว่านะ330,000เลยนะ